ทุกคน อ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
ครับอ่ะเริ่มพูดถึงงานอ่าเปิดตัวสาขาแรกของ Agafar คลินิกที่สยามสแควร์วันนี้หน่อยครับ
โอเคค่ะแล้วก็วันนี้นะคะแอมมาพร้อมกับน้องไปนะคะพรีเซนเตอร์คนใหม่เมื่อ ปีกลางปีที่แล้วเราเราเปิดตัว Agafar คลินิกเหมือนกันที่งาน Idol Exchange นะคะที่ X เราเป็นคลินิกนะคะที่เราบอกได้เลยเราเป็นคลินิกที่ชัดเจนมากในจุดยืนก็คือคลินิกเกาหลีของเราไอดอลค่ะเราใช้ไอดอลค่อนข้างเยอะมากๆนะคะในในคลินิกของ Agafar เองแล้วก็วันนี้นะคะเราได้ ไอดอลคนใหม่ที่เป็นไอดอลจริงๆนะคะก็คือน้องก็มียอด follower เนี่ยสิบล้าน subscribe ใน YouTuber นะใน YouTube อะนะคะแล้วก็ เอ่อค่อนข้างจะเป็น target ตรง target ของ Agafar คลินิกเลยนะคะตอนนี้ไปก็ถือว่าเป็นไอดอลตัว top ๆในประเทศไทยแล้วเราก็ยินดีมากๆที่ได้ทีมโนหนึ่งทั้งหมดอะค่ะมาเป็นเอ่อมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ Agafar ตอนนี้ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์ใน Agafar Medical Clinic ค่ะและล่าสุดนี่เรากำลังเปิดสาขาใหม่ใจกลางสยามสแควร์วันเพื่อตอบโจทย์ target ของเราที่แน่ชัดอะนะคะก็คือเอ่อสาขาสยามสแควร์วันค่ะใช่
อืมสำหรับตัว Agafar เองจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็จุดเด่นของ Agafar คลินิกอะนะคะเราเด่นทางด้านหน้าใสนะคะเด่นทางด้าน สิวก็คือน้องๆต่างๆอะค่ะส่วนมากทุกคนอาจจะมีปัญหาปัญหาอยู่ไม่กี่อย่างก็คือมีสิวมีรอยสิวแล้วก็อยากจะหน้าใสเหมือนเกาหลีอะนะคะคือเราก็นำเข้าเอ่อผลิตภัณฑ์ของเกาหลีอยู่แล้วอะค่ะโดยส่วนตัวเราก็นำเข้าผลิตเอ่อพวกเครื่องมือการแพทย์อยู่แล้วอะค่ะคือล่าสุดเราก็ได้มีโอกาสเอ่อ เปิดตัวคลินิกอย่างเป็นทางการจริงๆเราเปิดมาปีกว่าแล้วแล้วเราก็มีน้องๆในวงการบันเทิงหลายคนแวะเวียนเข้ามาทำคลินิกของเราอะใช่ไหมคะ เอ่อเราก็เลยอยากจะจุดยืนตรงนี้ชัดเจนว่าจริงๆเราเป็นคลินิกที่เด่นทางด้านหน้าใสโดยเฉพาะเลยค่ะใช่
กับคู่แข่งอะไรอย่างนี้นะครับเรามองไหมแบบตอนนี้เหมือนกับเออเกิดขึ้นเยอะมาก
เอ่อ จริงๆ Agafar เองเนี่ยเรามีจุดยืนที่ชัดเจนอะนะคะเรามองทุกคนเป็นเป็นมิตรมากกว่าค่ะเอ่อทุกคนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันณวันนี้เนี่ยเอ่อน้องไป ครีมอูเอิงแล้วก็ ตัวน้องยูเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ก็คือตอบโจทย์ได้ชัดเจนแล้วว่า target ของเราเป็นใครแล้วก็ เอ่อน้องแต่ละคนเนี่ยก่อนมา before after เนี่ยก็ไม่ได้เป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะเรามาจัดการเปลี่ยน change จนมาเป็นทุกวันนี้อะค่ะจริงๆแล้วเด็กทุกคนเนี่ยเออ เขาเรียกว่าอะไรอะต้องดูแลตัวเองจริงๆเริ่มตั้งแต่แบบสิบสี่ สิบห้าก็เริ่มดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมคะเริ่มเข้าคลินิกจริงๆคลินิกเนี่ยไม่ใช่เป็น target สำหรับผู้ใหญ่ขนาดนั้นอะนะคะจริงๆแล้วคลินิกเนี่ยก็ เด็กเองเนี่ยก็เข้ามาดูแลมาปรึกษาได้ถ้าเราดูแลตั้งแต่เนิ่นๆดูแลถูกวิธีตั้งแต่ต้นน่ะนะคะปัญหาในเรื่องของ ในเรื่องของการรักษาเนี่ยมันจะไม่ยาก แต่ถ้าเราปล่อยให้เราแบบไม่ได้ดูแลตัวเองมากนักเนี่ย ปัญหามันจะสะสมแล้วมันทำให้การรักษามันยากขึ้นใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรา target ชัดเจนอย่างที่บอกเป็นเด็ก วันนี้เราก็มากับพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วยพรีเซนเตอร์หลักใช่
อ่า พรีเซนเตอร์คนใหม่ครับความรู้สึกนะครับไบรท์
ครับผม
วันครับยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อ ก็รู้สึกเออดีใจนะที่ได้เปิดอย่างเป็นทางการที่
อาฟาคลินิก
Agafar ก็เมื่อวานก็เพิ่งไปทำมา
อืม
ใช่
ที่สาขางามวงศ์วาน
ใช่
ใช่ ก็เดี๋ยวจะมีไปออกทริปไปญี่ปุ่นแล้วอะไรเงี้ยก็มาเสริมหล่อหน่อย
อ๋อ
ใช่ จะมีทริปใหม่ไปที่ญี่ปุ่น
ใช่
อย่างตัวสไปร์เองมั่นใจอะไรในตัวกับภาคคลินิกครับถึงแบบเรามาเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อก็รู้สึกว่า product เขาดีแล้วก็ไปทำมาแล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนขึ้นจริงครับ พวกหน้าเรื่องผิวหน้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็หมดปัญหาพวกสิวอะไรเงี้ยที่เป็นปัญหาในการถ่ายทำคลิปถ่ายทำงานต่างๆอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นสิวเราจะกังวลเราก็ให้
เออ
Agafar ดูแลเลย
เออ
ครับ
เรียกว่าตอบโจทย์เลยอย่างสไปร์ก็เป็นแบบไอดอลในเรื่องพวกนี้ด้วยเราอยากจะมีอะไรแบบอยากจะบอกให้กับน้องๆหรืออะไรอย่างนี้ไหมไหมครับ
ใช่ใช่ครับตอบโจทย์ อ๋อก็ก็อยากจะบอกน้องๆนะก็ เรื่องเออผิวพรรณก็สำคัญเหมือนกันก็อยากจะให้น้องๆมาดูแลที่ Agafar คลินิกครับเผื่อเราอยากทำงานอะไรเป็น YouTube หรือว่าเป็น TikToker อะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหากวนใจอ่ะ
อ่ะต้องบอกก่อนเลยว่าไปเองเนี่ยไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์เอออันนี้ก็อย่างบอกเป็นทางการไปเป็นหุ้นส่วนด้วย
ครับผม
อ๋อหุ้นส่วนด้วย
ใช่เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของ Agafar ของเราด้วยใช่ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนแค่แบบในเรื่องของคลินิกนะคะทุกๆด้านในในในของ
คลินิก
Agafar เลยในธุรกิจของอากาฟาอากาฟาปัจจุบันก็อย่างที่บอกแอร์แบ่งเป็นสี่ด้านนะคะ
เออ ครับ
เรามีคลินิกเออเรามีสกินแคร์นะคะเรามีเครื่องมือการแพทย์ อ่ะฮะแล้วสุดท้ายเราก็มีเอ่อศัลยกรรมด้วยค่ะก็มีทั้งสี่ part ไปก็เป็นทุก overall ใน part
อืม
ทุก part เลยค่ะและแต่สาขานี้ไปอาจจะเป็นหลักหน่อย
แต่สาขานี้มีในส่วนของศัลยกรรมหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
สาขานี้ไม่มีค่ะสาขานี้เป็น skin โดยเฉพาะเลยศัลยกรรมจะเป็นอีกอีกสาขาหนึ่งค่ะแล้วเรากำลังจะบิวอยู่แล้วก็เดือนหน้าเราจะเปิดอีกสาขาหนึ่งรัชดาสี่สิบแปดค่ะใช่แต่ว่าตอนนี้
ไอ้นี้ แผนขยายยังมีต่อเนื่องอะไร
มีต่อเนื่องค่ะคือโดโดย Agafar แล้วเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เข้าใจว่าจริงๆเราเป็นคลินิกเกาหลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเรามี สิบสอง สาขาที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะแล้วก็มีหลายสาขาในเอเชียมีทั้งจีนฮ่องกงเอ่อเวียดนามค่ะแล้วก็ประเทศ อินโดนีเซียใช่แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเราตอนนี้เรามีประมาณสี่สาขาใช่ค่ะใช่
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการติดตามสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาแบบปรึกษากับ Agafar คลินิกครับ
ค่ะจริงๆแล้ว Agafar คลินิกนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ search Agafar Thailand ก็ได้นะคะหรือว่าถ้ามันไปติดลิงก์เอ่อบริษัทเอ่อที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ add ไลน์ add นะคะ at Agafar Thailand นะคะเข้ามาแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ใน ไลน์ แอดค่ะ
อ่ะต่อไปฝากเลยครับอากาฟาคลินิกครับ
ก็อยากจะฝากน้องถ้าใครอยากจะ มาเสริมหล่อเสริมสวยกันก็อยากจะเชิญที่สยามสแควร์วันชั้นสามนะ ลงจาก บี ที เอส เดินตรงมาอยู่ข้างสตาร์บัคก็คือที่พื้นที่เขาดีมากแล้วก็ใกล้นิดเดียวนะ
สะดวกมากโอเค
ใช่
ขอบคุณนะคะ